สวัสดีค่ะทุกคนก็เขาไม่ได้ ทำคลิปมาสักพักแล้วนะคะ แน่นอนตามคอนเซปต์เปิดคลิปตอนดึกนะคะ คือ เราเพิ่งผ่านช่วง midterm มานะ มันก็เลยจะแบบโล่งโจ้งนิดนึงในช่องของเรานะ แต่ตอนนี้ก็โอเคกลับมาอัปเดตอะไรนิดหน่อยดีกว่า จริงๆอาจจะอัดคลิปตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แต่มันเรียนเลคเชอร์แล้วมันวุ่นวายวุ่นวายมาก มันแบบว่ามันวุ่นวายมาก ก็เลยไม่ได้ อัดเลย ก็เลยมาอัดตอนกลางคืนแทนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มทำ flowchart วิชา ซี ซี นั่นเอง ตอนแรกอะเราเขียนในกระดาษ เพราะคิดว่าอาจารย์จะให้ส่งเป็นกระดาษ แต่ทีนี้เพิ่งไปอ่านเงื่อนไขอาจารย์จะบอกว่าเออให้เขียนใส่ iPad ได้นะ นี่ก็เลยอ่ะเอา iPad เลยแล้วกัน เพราะอย่างน้อยจะได้แปะๆหรือว่าแก้ไขอะไรง่ายๆเนาะ ตอนนี้ก็อ่าห้าทุ่มหกนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปจัดของเพื่อที่จะเอาไว้ไปมอเนาะ ตอนนี้เราก็เตรียมกระเป๋า อย่างที่บอกไปใช่ไหม พรุ่งนี้มันเป็นแลบเราก็จะ มีกระเป๋าใส่เสื้อแลบแยกนะคะ คือจริงๆจะใช้เป้ก็ได้ แต่มัน แบบมันเอาใส่ใต้โต๊ะอะไรอย่างงี้ลำบากเราก็เลยแบบว่าขี้เกียจย้ายของจากกระเป๋าผ้าไปย้ายในกระเป๋าเป้ ก็เลย งั้นเพิ่มแค่อันนี้อันนึงมันก็จะเหมือน เอ่อ สาวน้อยพลุงพลังหน่อยนะคะ แล้วก็กระเป๋าที่เราเอาไปเรียนนะคะ จะเป็นอันนี้ อุ้ยมีเอลโมด้วย เป็นของ Gentle Woman นะคะ อันนี้เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเนาะ อันนี้ก็ซื้อจากร้าน ไอ จี เอลโมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทำ What's in my bag แบบพอกรุบกริบนะคะ ก็จะมีแฟ้มนะคะ เพราะว่ามี report มากมายของเพื่อนอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็กระเป๋าใส่ของจุกจิกนะคะ มี นี่แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ มียาดมนะคะ แล้วก็พวก อันนี้ยาธาตุเหล็ก เพราะว่าช่วงนี้ฮีโมโกลบินต่ำนะคะ ก็เลย กินหน่อย แล้วก็ พารา เอ้ย ไทลินอลนะคะ แล้วก็ ลิปสติก จริงๆมีอีกอันนึงด้วยแต่ขี้เกียจงัดออกมานะคะ ใช้ของศศิซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันถูกแล้วก็ดีด้วย แล้วก็มีกระเป๋าตังค์นะคะ มีเสื้อคลุมเอาไว้เรียนเลคเชอร์นะ เพราะว่าแอร์มันค่อนข้างหนาวก็เอาไปด้วย แล้วก็มีกระเป๋าดินสอนะคะ แล้วก็เครื่องคิดเลขเนาะ แล้วก็อันสุดท้าย ไม่ท้ายสุด ก็จะมี AirPods แล้วก็ power bank นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือ iPad คือเรายังชาร์จไม่เสร็จเนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะคะ ก็คร่าวๆก็กระเป๋าก็จะประมาณนี้ มันก็ มัน มันก็หนักแหละแต่นะ เราเป็นคนของเยอะ แล้วก็กระเป๋าอันนี้ค่อนข้างที่จะจุได้เยอะนะคะ โอเค ก็วัน วันนี้คืนนี้จบเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวรอดูวอล์กวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็สายมากๆแล้วนะทุกคน หก หก โอ้ย ช่างมันนะ หกโมงสี่สิบกว่าแล้ว เราต้องรีบไปรอรถเมล์แล้ว
กำลังเตรียม บี ซี จี reagent นะคะ เพื่อที่จะทำการตรวจหาอัลบูมินนั่นเอง เราก็เตรียมไว้สี่หลอดนะคะ ว่าจะเตรียม sample control รวมถึงอีกตัวหนึ่งก็คือตัว standard ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตรวจกันเนาะ แล้วก็เปรียบเทียบค่ากันซึ่งพวกสารที่ต้องใช้ปริมาตรน้อยๆ แบบน้อยมากๆ แล้วก็จะเป็น auto pipette นะคะ ก็ที่เห็นเลยนะ บางทีถ้าเราเผลอกดผิดจังหวะมันก็ดูดปึ๊ดดูดมากเกินไป ทำให้อ่าผลเพี้ยนได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ตามกฎอวกาศ
ตามกฎอวกาศใช่
Report ก็คือเอาค่าความเข้มข้นที่ได้อะค่ะมาเปรียบเทียบว่ามันสูงหรือต่ำเนาะแล้วก็รวมถึงอธิบายว่าค่าที่มันสูงหรือต่ำเนี่ยคนไข้มีโอกาสเป็นภาวะอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ
ผัดไทยกุ้งเหมือนกันค่ะ
อันนี้ครูใช้ he or she เนาะเพราะว่าอะไรคำนามบางคำมันไม่ระบุเพศเนาะเช่น student teacher อะไรเงี้ยเนาะ
คอนเทนต์วิ่งตามรถเมล์จากสะพานลอย จะขาดใจ เราจะให้เห็นแค่ข้างหลังพอนะคะ เพื่อนเราพาลงค่ะ พาวิ่งอยากออกกำลังกาย ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นนี่ เดี๋ยวว่าจะกลับเลยนะ มันคงกลับเลย ถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็เลยนั่งเปลี่ยนเคสมานะ อันนี้ก็จะเป็นเคสของ Apple Chief นะคะ แล้วก็นี่เราได้กระเป๋า iPad มาใหม่นะคะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ก่อน ว่าได้ไหม อ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แน่นสะบัด แต่มันนิ่มมากเลยเราชอบ
แล้วอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
ตอนนี้ไงเปอร์เซ็นต์ที่ร้อย
เดี๋ยวเขาใส่ถุงมือข้างซ้ายก่อน ข้างขวาจะได้คำง่าย
วันนี้คนไข้ทานข้าวเช้ามาหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
นอนกี่โมงคะเมื่อคืน
นอนตีหนึ่ง
เท่ากันเลยเท่ากันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ คนไข้กำมือนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะใช้เข็มแล้วนะคะ ต้องขอเตือนน้องๆไว้ก่อนเลยนะคะว่าอย่าทำเองเด็ดขาดเลยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อการเรียนรู้นะคะ แล้วก็มา พูดถึงในบรรยากาศการเรียนให้ฟังกันนะคะ
เก่งมาก สามมิลลิลิตรเลย เก่งมาก นะคะ เดี๋ยวจะขอ เริ่มทำแล้วนะคะ หากรันแน่นไปบอกได้นะคะ อ่าคนไข้กำมือค่ะ คนไข้กำมือนะคะ คนไข้ได้ทานอาหารหรือว่า ทาน น้ำทานชากาแฟอะไรมาไหมคะ
ทาน น้ำอัดลมค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ คนไข้ทานอาหารมาไหมคะเมื่อเช้านี้
ทานมาค่ะตอนเจ็ดโมงค่ะ
โอเคค่ะ นอนดึกหรือเปล่า
เที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
<laughs> คนไข้ต้องระวังเรื่องการนอนนิดนึงนะคะ
ฮะ ไม่ต้องสอบหรอกอันนี้เจาะรูก็อยากขึ้น
อ่า อ่าเก่งมากเก่งมาก
จากที่เห็นตอนเราดูดแล้วมันมีฟองเพราะว่าเนื่องจากเราแทงเข็ม ตื้นเกินไปนะคะทำให้มันหลุดออกจากเส้นเลือด มันก็เลยจะเกิดฟองขึ้นมา
อ่า
คนไข้กดไว้นะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าประกาศนะครับสำหรับคนที่เจาะเลยนะตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ
เลือดของเราได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนเจาะแม่นมาก แต่เราเจาะเพื่อนพลาดนะคะ เลยได้นิดเดียว
สเมียร์เลยเหรอ
ใช่อาจารย์ให้ smear เลยนั้นนานเอาผ้าออกมาเตรียมเร็ว เดี๋ยวเขาหยิบให้
เดี๋ยวเขาไปเดินอีก จ๊ะ ได้ค่ะ
อาจารย์เรามา say hi ด้วยนะคะ
Manual เนี่ยวิธี manual นะครับ สิ่งเราต้องทำมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไว้เขานะครับ อันเนี้ยจะมักจะเกิดจากหนึ่งเลยที่เห็นก็คือ เรา mix ไม่ดี mix อะไม่ใช่ mix พอกลับมาแล้วสิ่งที่นักศึกษาต้องทำก็คือว่าเช็ค
การทำ blood smear เนี่ยทำเพื่อที่จะเอาไว้ดูลักษณะของเม็ดเลือดนะคะแล้วก็ในการนับจำนวนของ
นะครับค่าที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นค่าที่เป็นนะ อ่าเอ็ม ซี เอชก็บอกถึงความซีดของเลือดแดง
เม็ดเลือดขาวรวมถึงเกล็ดเลือดได้เหมือนกันนะคะ
นะค่า RDW ก็จะให้โชว์ว่าตัวอะไรแค่นั้น
ส่วนเม็ดเลือดแดงเนี่ยเขาจะเอาไว้ดูในเรื่องของลักษณะของเม็ดเลือดแดงว่า
นะครับ platelet นะถ้าสีส้มกับสีสีสีแสงก็น่าจะเป็นลักษณะของ
มีติดสีดีไหม
platelet aggregate ตัว blood smear
ลักษณะเป็นยังไง
ดังนั้นนักศึกษาดูผลเหล่านี้แล้วเอามา correlate กับ blood smear ว่ามันไปด้วยกันหรือเปล่า
ลักษณะเซลล์แล้วก็ขนาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปร่างปกติหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การทำวิจัยนะครับนะ
ซึ่งการดู
เราทำไว้แบบนี้
blood smear เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะดูที่ไหนก็ได้นะคะ
เช็คฝีมือตัวเองในการทำ manual ว่ามันเข้าใกล้ค่า
เราต้องดูตรงที่ที่เป็น standard ด้วย
ค่าที่เราเห็นไม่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 ค่อยเจอเท่าไหร่
ตรงที่ไม่แน่นเกินไปแล้วก็
นะอีกอันหนึ่งที่มันค่อนข้างแกว่งค่อนข้างเยอะนะครับ
ไม่บางจนเกินไปนะคะอันนี้เราจะสามารถดูได้
ไม่ค่อยใกล้เคียงกันก็คือค่า white count
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเอาเลือดไป ไปไหนนะ ไปแลบเมเทค ไปตรวจอะไรนะ automate ใช่ไหมทุกคน
จุดแรกที่เราจะต้องทำการสังเกตว่ามันขึ้นคำว่า positive หรือ negative นะคะ ถ้าเป็น negative comment นะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะดีใจกัน เพราะว่าแสดงว่าเราน่าจะเป็นคนปกติ ไม่น่าจะมีอะไรที่มันสูงหรือต่ำกว่าปกติใช่ไหมคะ มันจะไม่มี message เตือนข้างล่าง แต่ถ้าของใครที่มันขึ้น เช่น positive comment แบบนี้ เราจะต้องลงมาดูข้างล่างว่ามันคอมเมนต์อะไร คีย์ข้อมูลเข้าไป
ก็กดเข้าที่มือ
อ่า ไปที่ไอคอนเครื่องหมายมือจับหลอด แล้วก็ใส่ข้อมูลผู้ป่วยนะคะ เราจะใส่เป็นรหัสประจำตัวเข้าไป อ่า ตอนนี้เครื่อง Sysmex ก็คือพร้อมจะรับหลอดเลือด ก่อนใส่เลือดเข้าไปให้ทำไง mix หลาย ๆ รอบถูกไหมคะ เออแล้วก็วางหลอดลงไป มันจะมี probe ที่มีลักษณะเป็นเข็ม สามารถเจาะทะลวงลงไปได้ สตาร์ทโดยการกดปุ่มสีฟ้า อ่า เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง พอมันดูด sample เข้าไป วิเคราะห์นะคะ มันก็จะมีหลอดออกมา รอเอาผล คีย์ข้อมูลแล้วใช่ไหม
ยังยังค่ะ
ที่ anisocytosis ก็ไปดูว่า เอ๊ะเราจำเป็นต้อง grading เม็ดเลือดแดงหรือเปล่า แต่พี่ดูแล้ว เอ็ม ซี วี เอ็ม ซี เอช เอ็ม ซี เอช ซี หนู normal อันนี้อาจจะไม่จำเป็นนะคะ
อ๋อค่ะอ๋อ
มันอาจจะ sensitive จากอย่างอื่น
อ๋อโอเค
เนาะโอเคไหม
กี่นาทีนะ อันนี้ อันนี้สิบนาที จับเวลา อันนี้จับเวลา อันนี้อะไรอ่ะว่าอะไร ไอ้นี่ white white blood cell ใช่ปะ white blood cell ก็ อ่า น้ำยาร้อยเก้าสิบเลือด เลือดสิบ
อันนี้เราเตรียมหลอด cap นะคะ เพื่อที่จะวัดค่า hematocrit ในเลือดนะคะ ก็ต้องเอาเลือดให้ได้เกินครึ่งหลอด cap เนาะ
นั่นแค่เอียงหลอดเลือดก็เข้าเลือดก็เลือดก็เล่าเอ้ยเอาใหม่ <laughs> เลือดก็เข้าหลอด cap แล้วนะ
ซึ่งเราต้องเอา
สิบนาที
หลอด capillary เข้าเครื่องปั่นนะคะ centrifuge เราก็ต้องเอาดินน้ำมันมาอุดไว้ด้วยนะคะ
มีใครจะใช้ acetic ไหม เก่งมาก ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบกับสิบร้อยเก้าสิบกับสิบ
การนับเม็ดเลือดขาวแล้วก็พวกเกล็ดเลือดนะคะ เราจะนับด้วย chamber นั่นเองนะคะ ซึ่งแพงมากก็ต้องระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงนะคะ
ดูดใส่เข้าไปเท่าไหร่นะ สิบ ดีค่ะของอร่อยเยอะ
ไม่จริงเหรอ
ใช่ มีไอติมมหาชัยด้วย อาจารย์ไปกินมายัง
ไม่ได้กิน
ก่อนเริ่มปั่นนะคะ ก็ต้องปิดฝาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่กระเด็นนะ
หนูขออนุญาต
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมสารละลายเพื่อที่จะไปวัดค่าฮีโมโกลบินต่อนะคะ ซึ่งเราได้ pipette ตัว Drabkin Reagent เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้ามิลลิลิตร เนาะ แล้วเราก็หยดเลือดลงไปค่ะ ซึ่งการวัดค่าฮีโมโกลบินเราจะวัดด้วยการวัดด้วยค่า โอ ดี นะคะ ด้วยเครื่องสเปกโตร จากนั้นเราก็จะปิดปากหลอดด้วยพาราฟินนะคะ แล้วก็เขย่าพลิกไปมาให้เรียบร้อยค่ะ ให้เข้ากัน วัดค่า hematocrit แบบ manual นะคะ จริงๆมีอีกเครื่องนึงด้วยแต่เราไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าต้องรีบใช้แล้วก็รีบไปทำแลบต่อ
การที่คุณพูดอย่างนี้
มีรอยขูดอะไรมาอีกแล้วน้อง
ส่วนอันนี้ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เป็นการนับเม็ดเลือดขาวแบบ white blood cell differentiation นะคะ ก็คือนับแยกจำแนกของเม็ดเลือดขาวนั่นเองค่ะ ว่าตัวไหน neutrophil มีกี่ตัว eosinophil กี่ตัวนะคะ อันนี้เราให้ดูหัว สี่สิบ นะคะว่าเม็ดเลือดมันเล็กๆแบบน่ารักมาก แต่นับจริงๆเราจะใช้หัวร้อยนะคะ ซึ่งลักษณะของเม็ดเลือดก็จะเป็นแบบนี้เลย ชัดๆเลยค่ะ
อันนี้คือ report ของเรา ก็ <laughs> ทำอะไรมานะทำไมยาก รีวิวแลบ ซี บี ซี วันนี้นะคะ
ปวดหัว ปวดตา ปวดหลัง ปวดไหล่ค่ะ
ปวดใจค่ะ
ปวดใจกับคะแนน
ปวดใจกับเลข
ขนลุกนะ
มันเป็นเหมือน
เรากลัวจะโดน
ใช่ ถ้าสมมติว่าทวนเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมจู่ๆมันก็จะ
มีเรื่อง
อ๋อเหรอ ไม่แน่ใจหรอไม่อยู่วันอาทิตย์หรอ อันนี้คือแค่
ต้องบอกเลยว่าหนังสือที่เซ็นทรัลบางนาเยอะมากๆเลยค่ะ เราเห็นแล้วมีแต่หนังสือเล่มใหม่ๆทั้งนั้นเลย แล้วก็น่าสนใจมากด้วย เล่มนี้ก็น่าสนใจค่ะ ส่วนเล่มนี้ปกสวยมาก เราชอบมาก เนื้อเรื่องก็น่าสนใจด้วยค่ะ เล่มนี้เราได้ดูรีวิวจากช่องพี่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราแนบ YouTube ไว้ให้ เขารีวิวดีมาก ส่วนเล่มนี้เราอ่านเนื้อเรื่องด้านหลังแล้วมันน่าสนใจค่ะ กะว่าจะไปซื้อ มุมตรงนี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ นี่เล่มนี้เราชอบมาก เพราะเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราอ่อนไหวหรือเปล่า เราก็เลยน่าสนใจ เล่มนี้ก็โดนป้ายยาจากช่องพี่หนึ่งอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวงานหนังสือกะว่าจะไปตามซื้อสักหน่อย
อือหือมะนาว
เอาคู่มือไปอ่านด้วย
ค่อนข้างจะจำเพาะ หรือ เฉพาะเจาะจงกับการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากเขาก็เลย
อืม
โค้ดที่มันเป็นขวดแก้ว อืมรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกมันได้ ไม่เยอะค่ะ เนี้ยพอแล้วค่ะ
โอเค
น่าจะแบบ discuss เรื่องที่เราเอาเชื้อไปไอ้นี่
ทิ้งไว้หนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวมีเดียมันจะแห้ง
เอาเชื้อจุกไหนมา streak นะ
หนูต้องพัน plate ด้วยสกอตเทป
ยังไม่ดูฝั่งนู้นเหลือฝั่งเดียว อ่ารอดูกล้องนี้อยู่ แต่ดูแต่
Fix Kill แล้วก็ stain fix ก็คือ fixative kill ก็คือฆ่าเชื้อ stain ก็คือย้อมสีนะคะ มันก็จะง่ายในการเพื่อที่จะดูดน้ำบริเวณ ไม่ใช่น้ำเลี้ยงไขสันหลังนะ เป็นน้ำไขสันหลังเลยนะคะ เจาะเข้าไปในไขสันหลังเลยนะ เพื่อที่จะเอาดูดได้นิดเดียวนะคะ ไม่ได้เต็มกระบอกนะ ได้ยังไม่ถึง ศูนย์จุดห้า เลยด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยดูดได้ประมาณหนูจะเห็นว่าเขาเปิดฝาเพจในการทำนะคะ เนื่องจากตู้ตู้ที่เขาทำเนี่ยเป็น Biohazard หรือ บี เอส ซี Class ทู นะคะ เพราะฉะนั้นมันป้องกันเชื้อทั้งข้างในและข้างนอก ไม่ให้ข้างนอกออก เอ้ย ไม่ให้ข้างในออก ไม่ให้ข้างนอกเข้า เพราะฉะนั้น
เนี่ย จะติดสีฟ้าของ cotton blue หนูจะเห็นเป็นสายสีฟ้าเลยนะคะ จะรู้ว่าเป็นอันนี้คือสายลาใส จากนั้นนะคะ จะใช้สกอตเทปเป็นตัวเอาโคโลนีขึ้นมานะพอหนูตัดเสร็จเอาด้านที่เหนียวหนูหนูจะปล่อย forceps นะลูกเอาด้านที่เหนียวนะคะ แปะไปบนโคโลนีที่เราต้องการแปะลงไปให้เอา hook นะคะ ด้านเรียบนะคะ ถูถูลูกถู ถูเอาโคโลนีขึ้นมานะคะ แล้วหนูก็ดึงขึ้นปุ๊บแล้วหนูก็เอาโคโลนีด้านเหนียวไอ้ด้านเหนียวเนี่ยแปะไปบนสีนะคะ แปะไปบนสีแล้วก็ เอา hook ช่วยดึง forceps ออกมาโอเคไหมคะ
อ่ะนะคะอ่ะดูนะคะอ่ะเพื่อนจิกได้ค่ะ จิกเอาสีเอาแหลด้านแหลมจิกลงไปก่อนเลย ต้องมาหาต้องถามคน เห็นไหมคือตอนนี้อาจารย์ไม่เห็นแต่หนูเห็นใช่ไหม
ต้อง sterile ด้วยใช่ไหมคะ
จ้า อ่ะใส่เข้าอ่ะดันเข้าไปตรงกลางค่ะ นั่นแหละอ่ะแล้วแปะลงไปจ้าใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ อ่ะลนไฟปิดฝาค่ะ ปิดฝาปิดให้แน่นแล้วเคลียร์แล้วคลายออกมาทีนึง อืมอ่ะไปลนไฟอ่ะ อย่าทิ้งสกอตเทปลงไปนะคะแค่จับที่ปลายออกไป เออจับแค่นิดเดียวไปอีกถอยเออเอาแค่นั้นพอแล้วค่ะแล้วกดอ่ะวางค่ะ วางลงไปแล้วก็กด
เรากลุ่มสองเราวางแถวเราโต๊ะสองวางแถวที่สองลูกหยิบสไลด์แล้วหยดสีไป
กดให้แนบ อ่า ค่ะเราใช้ฮุกกดเห็นไหมคะใช้ฮุกกดเพราะไม่งั้นบางทีมันไม่ยอมหลุดจาก forceps เออเพราะว่ามันจะอยู่ใน plate sterile วางแล้วกด
นี่ ไหนเถอะ <laughs> เอาไป incubate ค่ะ เปิดตู้เลย เออ นี่ครับ
หนูต้องบอกว่า budding this cell หมอจะได้รู้ว่า อ๋อ เจอ แบบนี้ เจอแบบนี้ ฉะนั้นหนึ่งสไลด์เนี่ยมันจะเจอเยอะแยะเลย เพราะมันเป็นล้านๆตัวเลย แล้วหนูก็จะเจอหลายแบบ ถ้าหนูไปดูในสิ่งส่งตรวจหนูเจอแบบไหนหนูรายงานให้หมดเลย
เพื่อนขอผมเราเราอาสาเองว่าจะเอาผมไปลองราใช่ไหม เลิกเรียนแล้วค่ะ เหนื่อยสุดๆด้วยการเรียนวิชาสุดท้ายก็คือ อ่าไมโคร เหนื่อยมาก
ค่ะ แล้วก็จะมาพูดปิดคลิปกันเนาะ คือ วีคที่ยาวนานมากค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน ก็คิดซะว่าคลิปนี้เป็นการพาทัวร์การเรียนของเรานะคะ ในเรื่องของการเรียนแลบอะไรอย่างนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็สามารถกด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ติเพื่อติชมได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ